สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมาหาคุณในค่ำคืนนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานไพ่ The World นะครับเป็นพลังงานการเรียนรู้ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ มีคนที่ทำให้ความรู้สึกของเราต้องเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่กลับมารักตัวเอง เป็นฝ่ายเราที่กลับมาดูแลในตัวของเราเองมากขึ้นในวันที่สิ้นสุด มีคนที่อยากกลับมาขอโทษ มีคนที่อยากกลับมาขอร้อง มีคนที่อยากกลับมาขอคืนดีกับคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ สิบถ้วยความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว คุณกับเขาเคยมีความเป็นครอบครัวด้วยกัน หรือคุณกับเขาเคยวางแบบแผน เคยวางอนาคตไว้ด้วยกันก็ได้สำหรับบางท่านอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Swords นะ เป็นพลังงานการฝ่าฟันการเผชิญหน้ากับความเป็นจริง คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่าย คุณไม่ยอมแพ้กับปัญหากับปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใด คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวร้ายๆมานะ มีพลังงานไพ่ความที่เราเผชิญหน้านะครับ เป็นพลังงานไพ่ในหกไม้เท้าการปิด โอกาสแห่งชัยชนะ victory แห่งความสำเร็จ เป็นพลังงานไพ่เส้นทางเดิน ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่จะไม่หันมองย้อนกับอดีตที่ผ่านมา แต่มีคนที่อยู่ข้างหลังคุณที่ยังลืมคุณไม่ได้ มีคนที่คิดถึงวันที่คุณเคยปกป้องเขา วันที่คุณดูแล วันที่คุณห่วงใย วันที่คุณทุ่มเทให้กับเขานะครับ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่เห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกในหัวใจซึ่งกันและกันก็ได้นะหรือการที่มีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เติมเต็มให้กับเขา เป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าในสิ่งที่เขารักเราก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่สิบดาบความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมา คุณกับเขาอาจจะเคยพูดคุยหรือการเคลียร์ใจแล้ว เป็นฝ่ายคุณที่เดินถอยห่าง เป็นฝ่ายคุณที่เจ็บปวดกับความรู้สึก ตอนนี้เหมือนเป็นพลังงานการที่คุณได้เป็นอิสระในตัวของคุณ คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้น คุณกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่านะครับ มีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกไม่ขาดนะ มีพลังงานการที่ทำไมยังถึงยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาดในความรู้สึก เพราะกับสิ่งที่เราทำเพื่อเขา มันคือความผูกพัน มันคือความผูกมัด มันคือการที่เราให้ใจกับเขาไปหมดแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่ใครปกปิดใครปิดบังใครซ่อนเร้น ความลับกำลังที่จะเปิดเผยหรือคุณไปรู้ความลับในตัวของเขามาหมดแล้วก็ได้นะ หรือเขาดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะ หรือในตอนนี้มีคนที่นอนไม่ได้ ในตอนนี้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆที่มีความอบอุ่นในเส้นทางเดินมีคนที่อยากกลับมาร่วมเส้นทางเดินกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะ เป็นพลังงานไพ่คนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยสนับสนุน คอยเกื้อกูล คอยดูแล คอยห่วงใย หรือมีพลังงานของความรู้สึกที่ยังเป็นคู่กันอยู่ ความผูกมัด ความผูกพันนะ มีพลังงานไพ่ห้าดาบ การเลิกรา การหย่าร้าง เป็นฝ่ายเราที่ยอมเดินถอยออกมา เป็นฝ่ายเราที่หันหลังให้กับความรู้สึกที่มันเจ็บปวด และเศร้าและเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะ มันเหมือนกับการที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือเป็นพลังงานการที่คนที่ใจร้อน คนที่เจ้าอารมณ์ อาจจะเป็นการที่ในตอนนั้นเขาอาจจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างในความรู้สึกในตอนนั้นของเขา แต่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เสียดาย เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจ โอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษนะ คุณเป็นคนที่คิดอ่านความคิดของเขาได้ คุณเป็นคนที่อ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณเป็นคนที่รู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้ก็ได้ ในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ มีคนที่คิดถึงคุณหนักมาก มีคนที่จะขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้ก็ได้นะ เพราะมีพลังงานการที่ยังมีความผูกพัน ยังมีความผูกมัด ซึ่งกันและกันอยู่นะครับ ในวันนี้เหมือนคุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า เป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands เนี่ยคือการกลับมาดูแลตัวเอง คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณมองถึงอนาคตในวันข้างหน้าของคุณ คุณเป็นคนที่วางระเบียบ และวางแบบแผนในตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่ใน King of Cup เนี่ยมันคือการที่มีคนที่อยากกลับมาขอโทษ ขอโอกาสขอคืนดีกับคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ขอดูพลังงานไพ่ใน ตัวตนของเขาในตอนนี้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไพ่ของหกดาบนะ มีพลังงานไพ่การ move on วันเวลาให้วันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใด คุณยังอยู่ในความรู้สึกของเขา คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เผชิญกับปัญหาและอุปสรรคอยู่เพียงลำพัง ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ คุณกับเขาคอยแก้ไขปัญหาคอยเป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมันเหมือนความรู้สึกทั้งอ้างว้าง ในความรู้สึกของเขามีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนความไม่แน่นอน ความลังเลหรือคนคนหนึ่งที่อยากวนกลับ อยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย คุณคือคนที่เอาใจใส่เขา คุณคือคนที่ห่วงใยเขาที่สุด ในวันเนี้ยในวันที่ห่างกันไปหรือในวันที่เขาคิดได้ ในวันเนี้ยเขารู้แล้วว่าคุณค่าแห่งความรู้สึกที่คุณเคยมอบให้เขาหัวใจดวงนั้นที่เขาทำให้หัวใจดวงนั้นที่หลุดมือของเขาไปความหงุดหงิดความว้าวุ่นความไม่สบายใจ ในตอนเนี้ยมีคนที่ปกปิดกับความรู้สึกที่เจ็บปวดของเขาอยู่นะ มันเหมือนกับการที่ภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งเป็นคนที่ไม่มีอะไร ภายในเขารู้สึกถึงความว้าวุ่นความคิดถึงความโหยหา มีพลังงานไพ่ Page of Cup เป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้น มีคนที่อยากกลับมาทักทายกับคุณ King of Wands ราชาแห่งไฟนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความขยันและตั้งใจหรือเป็นพลังงานการที่เขากำลังพิสูจน์ในตัวของเขา หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้ทุกๆอย่างมันเท่าเทียมกับคุณในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะ มีไพ่แห่งการที่เขาอยากกลับมาเริ่มต้น เขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งในความรักที่ในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจคุณในวันนั้นที่เขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องจบกันออกไป ในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่หันหลังให้กับคุณ แต่ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่หันหลังให้กับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้ เจ็ดถ้วยเขาคิดถึงความฝัน เขาคิดถึงความหวังที่มีคุณที่คอยร่วมความฝันที่มีคุณที่คอยร่วมความหวังกับเขานะ มีไพ่แห่งการที่ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เขากลับมาคิดการกลับมาทบทวน กลับมาทบทวนในความคิดของเขานะ เป็นการที่ในวันนั้นเขาไม่น่าจะทำสิ่งที่ ไม่ดีต่อคุณไปนะ มีพลังงานการที่ Two of Cup มีคนที่ยังผูกพัน มีคนที่รักคุณมาก มีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่ารักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มันเหมือนสองถ้วย ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่แคร์กับความรู้สึกที่มีคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Six of Cup เป็นพลังงานไพ่หกถ้วย คนเก่าๆคนเดิมๆแอบมองรูปคุณอยู่ เขาอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องราวและ story ในตอนนี้ของคุณนะ เขาอาจจะดูแล้วว่าคุณในตอนเนี้ยคุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขา ในตอนเนี้ยคุณดูแลตัวเองได้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มั่นใจขึ้น The Lover ห้วงแห่งความรัก มีคนที่อยากกลับมาจับมือคุณ มีคนที่อยากเดินในเส้นทางเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดนะ มีไพ่ของความทุ่มเทการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หกไม้เท้าเป็นไพ่ของ Victory เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินแห่งความสำเร็จระหว่างคุณและเขานะ ในทุกเส้นทางเดินแห่งชัยชนะ เราจะมีแบบแผนไปด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยเจ็ดดาวนะ คนที่ไม่ซื่อสัตย์คนที่ไม่จริงใจหรือก็ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงและกลัวใครที่จะรู้แห่งการกระทำของเขาก็ได้นะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ความลับ มีคนที่รู้อยู่นะ มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอ การรอคอยความทุ่มเทนะ มีคนที่อยากติดต่อ มีคนที่อยากสื่อสาร มีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands เนี่ย คือการที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจน หรือมีคนที่อยากกลับมาสร้างเป้าหมายกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในวันเนี้ยเหมือนคนที่เหมือนเขาไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาในวันที่ไม่มีคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ความเจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่ในตอนนี้มีคนที่อยากขอโทษกับในวันนั้น ที่เขาดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดกับความรู้สึกในคำพูดคำจาที่เขาทิ่มแทงใจคุณไว้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เก้าเหรียญเนี่ยคุณอาจจะมีคนที่รายล้อมคุณอยู่ มีคนที่เกื้อกูล มีคนที่ให้กำลังใจคุณ มีคนที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ หรือการการในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายคุณอยู่ก็ได้นะ เออ มีการที่เสียดายกับวันที่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันนั้น เห็นคุณเห็นค่าในวันที่สายไปหรือเปล่า ในวันที่ไม่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเขา ในวันที่ ไม่มีคุณที่คอยร่วมแก้ไข ร่วมฝ่าฟัน ร่วมเส้นทางเดินกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานไพ่แปดเหรียญนะครับ ความตั้งใจความพยายาม ในตอนนี้จะมีคนที่กลับเข้ามาพยายามทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่ง ในตอนเนี้ยเขาก็แอบสืบแอบส่องเขาแอบมองคุณอยู่นะ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส อยากขอคืนดีกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเนี่ยยังมีความรักที่ยังมีความรักที่ยังผูกพัน เขาอยากกลับมาขอโอกาส เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณ เขาอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ มีไพ่ของการเริ่มต้น เขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Wands เนี่ย คือคนที่กลับมามีรอยยิ้มร่วมร่วมกัน กลับมามีความอบอุ่นด้วยกัน ถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้ อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่าในหัวใจของเรานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ เราอยากที่จะจริงจังในตอนนี้ก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากที่จะสื่อสารมาหาคุณในตอนนี้เขาอยากที่จะสื่อสารอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับขอดูพลังงานของไพ่ ขอไพ่ข้อความของเขาครับมีไพ่ของ Page of Cup เป็นพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันมีไพ่ของการที่มีคนที่อยากกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกแม้ว่าโอกาสที่คุณจะให้อภัยกับเขามันช่างน้อยเหลือเกินในตอนเนี้ยในความรู้สึกของเขามันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดไว้เยอะทำผิดไว้มากแต่ตอนเนี้ยจะมีคนที่มาง้อขอคืนดีขอโอกาสเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัวเคยจับมือเคยหยอกล้อเคยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands นะราชินีถือไม้เท้าเขาก็รู้นะว่าคุณน่ะรู้ทุกอย่างในตัวของเขาเองนะในตอนเนี้ยเขาก็รู้ว่าคุณน่ะคงให้อภัยกับเขาอีกหรือเปล่าในตอนนี้ก็ได้แต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้เขาอยากกลับมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นดังเดิมแต่มันยังมีความหวาดระแวงมันยังมีความหวาดกลัวกับการกระทำของคนคนหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่การปรับความเข้าใจการพูดคุยการติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำคุณคือคนที่ห่วงใยเขาคุณคือคนที่ทำเพื่อเขาที่สุดในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เขาไปเรียนรู้กับคนคนใหม่มาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดไปทุ่มเทเท่าไหร่แต่ใครคนนั้นก็ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของเขาก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Two of Cup เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ยังผูกมัดความรู้สึกที่ยังผูกพันมีคนที่อยากพบเจอคุณมีคนที่อยากไปหาคุณในตอนนี้ก็ได้นะในวันที่ห่างไกลกันในวันที่เราเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วรู้ใจของเขาว่ากับสิ่งที่ในความรู้สึกลึกๆของเขามันยังมีคุณอยู่ในหัวใจในวันเนี้ยในวันที่ห่างกันไปในความรู้สึกในตอนนี้เขาอยากกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกที่มีคุณอยู่อีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Knight of Cup อัศวินถือถ้วยคนที่กลับมาง้อคนที่กลับมาขอโอกาสคนที่คอยดูแลและคอยเอาใจใส่เขาก็คือคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบเหรียญคนที่เคยร่วมสร้างอนาคตคนที่เคยมีความมั่นคงทางด้านการเงินร่วมกันคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานไพ่การเดินหน้า การกระทำนะความเสมอต้นความเสมอปลายในตอนเนี้ยมีคนที่อยากเดินหน้ากับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การ take action ของคนคนหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Cup คนอดีตที่ผ่านมาอยากหวนคืนอยากพบเจออยากเห็นรอยยิ้มของคนที่เคยคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่งนะในตอนเนี้ยเหมือนเขาขาดคุณไปเหมือนเขาเดินในเส้นทางที่อ้างว้างเส้นทางที่ไม่รู้ที่จะเดินไปในทิศทางไหนนะมีการเรียนรู้หรือการเริ่มต้นหรือการวนกลับหรือการหวนคืนหรือคุณเคยเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเขามาแล้วนะมีไพ่แห่งการวนกลับในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกันทำให้เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนในตอนนี้นะอ่าขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ แปดถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เขาเดินอยู่ตามลำพังในตอนนี้ก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่เศร้าใจเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงเป็นฝ่ายเขาที่ก้าวเดินไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจเขาอยากกลับมาทำให้ความรู้สึกของคุณเป็นเหมือนเดิมนะหรือการที่เขารู้แล้วว่าความเสียใจเป็นยังไงความทุกข์เป็นยังไงความเศร้าเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณที่คอยอยู่เคียงคู่เขามีพลังงานไพ่การวางแบบแผนในวันเนี้ยเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีแบบแผนก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Page of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่ Death การจบการเลิกราพ่อไม่ไม่ไม่ได้นะเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับความรู้สึกที่เขารู้แล้วว่าความพลัดพรากความผิดหวังความเศร้าความเสียใจเป็นเช่นไรนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยการหวนกลับการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยากกลับมาทุ่มเทหรือเขารอคอยเวลารอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้มาพบเจอกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยที่ผูกพันสายใยที่ยังตัดกันไม่ขาดความผูกพันที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดมีพลังงานไพ่แปดดาบความรู้สึกที่เจ็บปวดในตอนนี้ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขานะในความรู้สึกลึกๆของเขาเขาอยากกลับมาพูดคำว่าเสียใจอยากกลับมาพูดว่าขอโทษขอโอกาสให้กับเขาได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ควี Eight of Cups นะครับเป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไขนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil ในวันเนี้ยเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนเขาจะไม่ยอมทิ้งโอกาสที่ได้อยู่กับคุณเขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า King of Swords เป็นคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังที่จะลดอีโก้กลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะครับเป็นพลังงานไพ่คำมั่นคำสัญญา จัสติกความรู้สึกคำมั่นคำสัญญาที่ผิดคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นมันยังอยู่ในความรู้สึกของเขามันเป็นฝ่ายเขาที่ รู้สึกผิดในตอนนี้อยากกลับเข้ามาขอการคำมั่นคำสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความผูกพันความผูกมัดกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของพลังงานในตอนนี้นะออขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำนะ มีพลังงานไพ่สติกนะครับกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ความยุติธรรมนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยมีพลังงานไพ่ทางเลือกสิ่งต่างๆคุณจะเป็นคนที่เลือกเส้นทางเดินที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะมีทั้งความฝันมีทั้งความหวังหวังมากมายแต่คุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะซันความสุขความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นดาวอาทิตย์เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่อยู่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ทำให้คนรอบข้างอบอุ่นด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะมีไพ่แห่งการที่ในวันที่คุณถอยในวันที่คุณเดินจากไปมีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากวนคืนในวันเนี้ยมีคนที่คิดได้มีคนที่ตื่นรู้มีคนที่จะไม่ยอมจากคุณไปไหนแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสิ่งที่เขาเคยลงไปในชั่วครั้งชั่วคราวในชั่วอารมณ์ชั่ววูบของเขาในสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาในสิ่งที่เขาไปไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไปแล้วไม่โอเคก็ได้นะมีพลังงานไพ่ King of Swords มีไพ่ของสี่ไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่ของ Judgment นะครับเขาได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในครั้งนี้ของเขาแล้วนะมีไพ่พลังงานไพ่เจ็ดดาบเป็นพลังงานไพ่ความร้อนรนความร้อนใจความกังวลกระวายในตอนนี้ของเขาก็ได้เขาขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้นะเป็นพลังงานการที่เขาจะกลับเข้ามาสัญญากับคุณหรือคุณกับเขายังมีพันธะผูกพันยังมีข้อตกลงคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรือเป็นคนที่เคยร่วมอธิษฐานขอพรคำมั่นคำสัญญาร่วมกันมาคนที่ยังไม่หมดผลวิบากกรรมร่วมกันมีคนที่อยากวนย้อนมีคนที่อยากพบเจอมีคนที่อยากมาทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ